ข่าวดีคิวต่อไป รัฐจ่ายเงินให้อีก 2 กลุ่ม สามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ จะมีกลุ่มอะไรบ้างฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ทางช่องของเรานะคะก็ได้เกาะติดโครงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ทั้งโครงการเราชนะ และโครงการม.33 เรารักกันของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ ซึ่งในส่วนของโครงการเราชนะที่ได้เริ่มมีการโอนเงินให้กับกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ และในส่วนของโครงการม.33 เรารักกันที่ทางรัฐบาลก็จะเปิดเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า www.m33raorakkan.com นะคะ เพื่อรับเงินเยียวยาจำนวน 4,000 บาทต่อคนเป็นระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งก็จะมีการนำเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ในวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยล่าสุดนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็กำลังหารือแนวทางที่จะช่วยเหลือเยียวยาให้กับคนอีก 2 กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งก็คือกลุ่มข้าราชการนะคะ แล้วก็กลุ่มรัฐวิสาหกิจนะคะ เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้มอบให้กับทางกรมบัญชีกลาง ในการดูแลเรื่องการเยียวยาดังกล่าวแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปในรายละเอียดนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะดำเนินการได้หลังจากโครงการเราชนะ และโครงการม.33 เรารักกันนะคะ ที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าก็จะมีการเปิดเผยในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเยียวยาข้าราชการและรัฐวิสาหกิจนะคะ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของนายจักรพันธ์พรนิมิตร สสกทมพรรคพลังประชารัฐ เรื่องมาตรการในการเยียวยาประชาชนจากผลกระทบของโควิด -19 ตามมาตรการต่างๆว่าสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือผ่านโครงการเราชนะในการระบาดของโควิด -19 รอบใหม่นี้ ทางกระทรวงการคลังมีการกำหนดหลักเกณฑ์สำหรับผู้ที่ไม่เข้าข่ายในการรับสิทธิ์ เช่น การเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ การเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 การเป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกินกว่าที่กำหนดเป็นต้นนะคะ โดยมองเป็นผู้มีระบบความคุ้มครองทางสังคม จึงไม่เข้าข่ายในการได้รับสิทธิ์ ซึ่งก็จะแตกต่างจากการเยียวยาในรอบที่ 1 ก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกัน โดยจะเป็นการคัดกรองกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ส่วนเหตุผลที่ไม่จ่ายเป็นเงินสดนั้น ก็เพื่อป้องกันการสัมผัสรวมไปถึงการลดการเดินทางที่จะต้องไปเบิกถอนเงินสดนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือ หลักการในการบรรเทาความเดือดร้อนที่มุ่งเน้นให้ประชาชนได้ใช้จ่ายประเภทสินค้า และบริการที่มีความจำเป็นนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการร้องเรียนก็คือ กลุ่มสมาร์ทโฟน ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ทางธนาคารกรุงไทยนะคะ โดยกลุ่มนี้นะคะก็จะต้องใช้บัตรประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดในการยืนยันตนนะคะ แล้วก็ในการลงทะเบียนนะคะ ส่วนการใช้จ่ายเงินนั้นก็จะใช้บัตรประชาชนในการใช้จ่ายผ่านเครื่อง EDC หรือว่าเครื่องที่ใช้เสียบบัตรประชาชนก็จะสามารถใช้จ่ายเงินผ่านทางโครงการนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าอีก 2 กลุ่มที่ทางรัฐบาลจะทำการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะคะ นั่นก็คือกลุ่มข้าราชการและกลุ่มรัฐวิสาหกิจนะคะ จะมีแนวทางการเยียวยาอย่างไรบ้างนะคะ จะได้รับคนละเท่าไหร่ และจะสามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ